ใช้นิวทริแพนอย่างไรให้เห็นผล
เรามาเริ่มกันที่การใช้นิวทริแพนกันก่อนค่ะ เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางครั้งก็ได้ผลดี บางครั้งก็ไม่เห็นได้ผลเหมือนคนอื่น ในวันนี้คำถามเหล่านี้จะหมดไปค่ะ ขั้นตอนการใช้นิวทริแพนให้มีประสิทธิภาพจำให้ขึ้นใจเลยนะคะเขย่าขวดก่อนการใช้ทุกครั้ง ใช้ให้ถูกสูตร มีอุปกรณ์ชั่งตวงวัดที่ถูกต้องตามอัตราส่วน เราจะไม่มีการประมาณด้วยสายตาเพื่อความแม่นยำของสูตรการใช้นะคะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการกระจายตัวของนิวทริแพนให้ครอบคลุมและดูดซึมเข้าสู่ใบพืชได้ดียิ่งขึ้น เราควรใช้ควบคู่กับแอปซ่า 80 ที่จะเป็นตัวเสริมให้นิวทริแพนได้ประสิทธิภาพที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ หลายคนอาจลืมไปแล้วว่าสารเสริมประสิทธิภาพแอปซ่า 80 มีประโยชน์อย่างไร เดี๋ยวเราไปทวนกันค่ะ
สารเสริมประสิทธิภาพแอปซ่า 80 เป็นสารเสริมประสิทธิภาพชนิดเข้มข้น ประเภทไม่มีประจุ และช่วยเสริมประสิทธิภาพในการใช้ปุ๋ย ยา และฮอร์โมนพืชให้ดียิ่งขึ้น ซึ่งสารเสริมประสิทธิภาพแอปซ่า 80 สามารถใช้ได้ 2 กรณีนะครับ กรณีที่ 1 ใช้ทางใบ สามารถผสมกับปุ๋ยทางใบ ยากำจัดแมลง และยากำจัดศัตรูพืช ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของสารเคมีที่เราจะฉีดพ่นทำให้เกิดการเกาะติดที่ผิวใบพืช และดูดซึมได้ดียิ่งขึ้น กรณีที่ 2 ใช้ทางดิน ช่วยทำให้การซึมซับน้ำและการอุ้มน้ำของดินดีขึ้น เรามาดูวิธีการผสมแอปซ่า 80 กับสารต่างๆ ในการฉีดพ่นเพื่อให้สารที่เราฉีดพ่นมีประสิทธิภาพสูงสุดกันครับ ขั้นตอนการผสมมี 4 ขั้นตอนดังนี้ 1. เติมน้ำใส่ถังฉีดพ่นประมาณ 3 ใน 4 ส่วนของถัง 2. ใส่สารเสริมประสิทธิภาพแอปซ่า 80 ลงในถังตามอัตราที่บริษัทแนะนำ จากนั้นคนผสมให้เข้ากัน 3. เติมสารที่ต้องการฉีดพ่นลงในขั้นตอนนี้ เช่น ปุ๋ยทางใบ สารปรับปรุงบำรุงดิน สารกำจัดศัตรูพืช หรือฮอร์โมนพืช ผสมให้เข้ากันอีกครั้ง ขั้นตอนสุดท้าย เติมน้ำอีก1ส่วนจนเต็มถัง ซึ่งผสมแบบนี้จะทำให้การฉีดพ่นเกิดประสิทธิภาพสูงสุด ไม่ยากใช่ไหมครับ หากเราทำตามขั้นตอนนี้ มั่นใจได้เลยว่า การฉีดพ่นของเราจะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนครับ
ขอเสริมอีกนิดนึงนะคะ เรื่องของการเก็บรักษาผลิตภัณฑ์แอปซ่า 80 ไม่ควรเก็บในที่ที่มีอุณหภูมิสูงกว่า 43 องศาเซลเซียส ควรเก็บรักษาในที่ร่มและแห้ง อย่าเก็บไว้ในที่ที่ถูกแสงแดดโดยตรง ไม่ควรเก็บผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการผสมให้เจือจางแล้วมาใช้ซ้ำในครั้งต่อไป และสุดท้ายนะคะ เก็บให้พ้นมือเด็กค่ะ เพราะฉะนั้นการใช้นิวทริแพนทางใบให้เกิดประโยชน์สูงสุด เราจะแนะนำให้ใช้ควบคู่กับแอปซ่า 80 โดยฉีดเป็นละอองฝอยลงสู่ใบพืช จะไม่ฉีดจนใบพืชเปียกชุ่มนะคะ การฉีดพ่นที่ดีเราควรฉีดพ่นในช่วงที่มีอุณหภูมิต่ำช่วงเช้าตรู่หรือช่วงพลบค่ำก็ได้ค่ะ ส่วนการใช้นิวทริแพนซอยพลัสในการฉีดพ่นทางดิน แนะนำให้ใช้ควบคู่กับตัวแอปซ่า80 เช่นเดียวกันค่ะ เพื่อปรับสภาพดินให้เหมาะสมกับการเพาะปลูกนะคะ ซึ่งวิธีการใช้นิวทริแพนทั้งทางใบและทางดิน สามารถดูรายละเอียดและคำแนะนำต่างๆ ได้จากโบรชัวร์สูตรการใช้ผ่านการสแกน QR Code นะคะ และเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ เรามีคำถามที่พบบ่อยในเรื่องของผลิตภัณฑ์เพื่อการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณสมบัติผลิตภัณฑ์ และเรื่องของวิธีการใช้ ซึ่งเราได้รวบรวมมาเป็น 5 คำถามที่พบบ่อย เพื่อตอบคำถามให้กับทุกๆท่านกันค่ะ มาเริ่มกันที่คำถามข้อแรกกันก่อนค่ะ ปุ๋ยนิวทริแพนเป็นปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยชีวภาพ
ตอบเลยนะครับว่าปุ๋ยนิวทริแพนเป็นปุ๋ยเคมี เนื่องจากตามพระราชบัญญัติปุ๋ย ฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2550 การจดทะเบียนว่าปุ๋ยนั้นจะเป็นปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยชีวภาพ คือต้องมีปริมาณธาตุอาหารในผลิตภัณฑ์มากกว่า10%ซึ่งในนิวทริแพนทุกผลิตภัณฑ์ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มธาตุอาหารหลัก กลุ่มธาตุอาหารรองและเสริม รวมถึงผลิตภัณฑ์ที่ฉีดพ่นทางดิน ล้วนมีปริมาณธาตุอาหารสูงกว่าที่กำหนดทั้งสิ้น จึงได้จดทะเบียนเป็นปุ๋ยเคมี และด้วยกรรมวิธีการผลิตทำให้มีสารอินทรีย์ ซึ่งกระตุ้นกระบวนการทางชีวภาพทำให้เมื่อนำไปใช้กับพืช จะทำให้พืชได้ประโยชน์ทั้งจากสารอินทรีย์ที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ และได้รับธาตุอาหารตามที่พืชต้องการนั่นเองครับ
มาที่คำถามข้อที่ 2 กันค่ะ การใช้สารเสริมประสิทธิภาพแอปซ่า 80 กับพืช จะทำให้เกิดปัญหาเรื่องของการตกค้างในผลผลิตหรือไม่
ขอบอกก่อนนะครับว่าสารเสริมประสิทธิภาพแอปซ่า 80 สามารถย่อยสลายได้โดยจุลินทรีย์ในธรรมชาติ เพราะฉะนั้นจึงไม่ตกค้างที่ผลผลิต จากการทดลองทางวิทยาศาสตร์แอปซ่า 80 สามารถย่อยสลายได้ภายใน 28 วัน แต่อาจย่อยสลายเร็วขึ้น ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมครับ
มาถึงคำถามข้อที่ 3 กันนะคะ เราสามารถใช้นิวทริแพนซอยพลัสแทนนิวทริแพน AG ได้หรือไม่
ตอบเลยว่าใช้แทนกันไม่ได้นะครับ เนื่องจาก Nutriplant Soil Plus เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ทางดิน มีรูปแบบของธาตุอาหารที่ถูกออกแบบมาสำหรับการดูดซึมในดิน หากเรานำไปฉีดพ่นทางใบ จะทำให้ผิดวัตถุประสงค์การใช้ เพราะรูปแบบธาตุอาหารไม่สามารถดูดซึมทางใบได้ จึงทำให้เกิดการสิ้นเปลืองครับ ดังนั้นหากเป็นปุ๋ยทางดินให้ใช้ทางดิน และหากเป็นปุ๋ยทางใบ ก็แนะนำให้ใช้ทางใบนะครับ
คำถามข้อที่ 4 นะคะนิวทริแพนฉีดพ่นทางใบ สามารถใช้ร่วมกับสารกำจัดเชื้อรา และสารป้องกันกำจัดศัตรูพืชอื่นๆ ได้หรือไม่
คำตอบก็คือสามารถใช้ร่วมกันได้ครับ โดยใช้ตามอัตราส่วนที่บริษัทแนะนำ และที่สำคัญสำหรับการใช้งานครั้งแรก แนะนำให้ทดลองใช้ในพื้นที่เล็กๆก่อนนะครับ
คำถามข้อสุดท้ายนะคะนิวทริแพนซอยพลัสแตกต่างจากปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก และปุ๋ยอินทรีย์โดยทั่วไปอย่างไร
นิวทริแพลนท์ซอยพลัสเป็นสารปรับปรุงดินที่มีธาตุอาหารรองและธาตุอาหารเสริม มีปริมาณธาตุอาหารที่แน่นอน สามารถตรวจวัดได้ และยังมีอาหารของจุลินทรีย์ดิน ที่ช่วยกระตุ้นการทำงานของจุลินทรีย์ต่างๆในดิน มีเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัย และมีการทดลองใช้กับพืชหลายชนิดในหลายประเทศ ทำให้ นิวทริแพลนท์ซอยพลัสมีความปลอดภัยใช้ได้กับพืชทุกชนิด ในขณะที่ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก และปุ๋ยอินทรีย์นั้น จะเน้นเรื่องการปรับปรุงโครงสร้างดินเป็นหลัก มีปริมาณธาตุอาหารต่ำ จึงต้องใช้ในปริมาณมาก และใช้เวลานานในการปลดปล่อยธาตุอาหารในรูปแบบที่เป็นประโยชน์ต่อพืช
เอาละค่ะ ก็ครบกันแล้วนะคะสำหรับ 5 คำถามยอดฮิตที่พบบ่อย หากยังมีข้อสงสัยในเรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์ สามารถติดต่อเข้ามาที่บริษัท Amway ผ่านช่องทาง Amway Contact Center ได้เลยนะคะ